How bad it hurts when you broke me.
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสนะครับ ก็รหัสนี้นะครับผมขอคนที่รับได้นะครับ รหัสนี้นะผมไปฟาร์มมากับมือนะครับ แต่รหัสผมไม่ได้เข้านานแล้วนะครับ ก็คือผมนั้นลืมพินนะครับ เออตอนนี้ผมลืมพินนะ แล้วก็ตอนนั้นผมไม่รู้ไงก็เลยดันฟาร์มไปก่อนเสร็จแล้วนะครับ ก็ผมขอคนรับได้นะครับ คือเล่นแบบชิวๆเลยนะครับ รหัสนี้ก็ไม่โหดนะครับ ก็คือแต่ก็พอเล่นได้นะครับ
Jack it up.
ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ